สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแคทกับพี่นัทนะคะ แล้วก็น้องเนยนะคะ ก็จะมาตามงานเนาะมาตรวจสอบนะคะ ความเรียบร้อยของรถของเรานะคะ ที่กำลังต่อตัวถัง <laughs> พูดถูกไหมกำลังต่อตัวถังอยู่นะคะ เดี๋ยวตามตามไปดู
โอเคเราไปดูกัน อันนี้เป็น FTR หกล้อใหญ่
ใช่ค่ะ FTR สองร้อยสี่สิบแรงม้าค่ะพี่นัท
ช่วงยาว
ช่วงยาวเจ็ดเมตรหก
เจ็ดเมตรหกนะฮะ อันนี้ก็จะวางเป็นกระบะเนาะ
ค่ะ เป็นกระบะ
ติดตั้งเครน
ติดตั้งเครนด้วย เนี่ยค่ะ ก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยค่อนข้างเสียงดังนิดนึงนะคะ นี่นะคะ กระบะเรากำลัง
เดี๋ยว
เตรียมตัวนะคะที่
เดี๋ยวหนู หนูถือให้หน่อย
จะเอาขึ้นติดตั้งกับตัวรถนะคะ
พี่ครับ อันนี้อันนี้เมตรหนึ่งใช่ไหมครับ เมเมตรหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่งเมตรนะ
ตอนนี้พี่นัทก็มาช่วยดูความเรียบร้อยนะคะ
ฮะ หนึ่งเมตรเต็ม
ว่าช่วงที่เว้นเครนนะคะมันหนึ่งเมตรไหมเพราะว่าตัวนี้นะคะจะติดเครนนะคะ ขนาดหกตันนะคะเครนมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะเราก็จะเว้นเครนค่อนข้างใช้พื้นที่นิดนึงนะคะเพราะปกติถ้าสามตันสี่ตันอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเว้นได้แปดสิบเซนได้เรามาวัดกันมันถึงเมตร
เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้เราจะวางเราจะวางเครนก็เครนหกหกตัน ช่วงช่วงที่วางเครนก็จะห่างจากหัวเก๋งประมาณหนึ่งเมตร
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่ามันเป็นเครนใหญ่เนาะถ้าเป็นเครนตัวเล็กก็จะวางได้อยู่ เว้นเว้นประมาณแปดสิบเซนก็น่าจะได้พี่นัทมันถึงเหรอมันถึงเมตรเหรอ
อะไรนะ
มันถึงเมตรเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะยืมตลับเดี๋ยวจะยืมตลับเมตรข้างพี่ครับยืมยืมตลับยืมตลับตลับเมตรครับผมครับเมตรหนึ่งขอบคุณนะครับ
มัน อีกแค่สองวันจะทันเหรอ
ไม่น่าทัน งานเหล็กแล้วก็เดี๋ยวต้องทำสี
สีอีก
น่าจะเลทออกไปกว่า แต่
ก็ดูยิ่งใหญ่อยู่นะ เหมือนสิบล้อพวกเพลาเดียวเลยเนาะพี่นัทเนาะ
วันนี้อะไรนะ
ตัว FTR สองร้อยสี่สิบเนี่ยก็เหมือนสิบล้อเพลาเดียวเลยเนาะแบบ
ใช่ครับไซส์เดียวกันขนาดเดียวกันเพียงแต่ว่าล้อมัน
คือไซส์เดียว ล้อมันน้อยกว่า
น้อยกว่าเออ ก็สิบสิบล้อก็คือก็ไซส์นี้แหละนะฮะไซส์เดียวกับหกล้อใหญ่ หัวเก๋งก็เท่ากัน
ก็คือช่วงความยาวนี้เป็นช่วงที่ขาดเนาะ รุ่นรุ่นเนี้ย
อ่าครับก่อนหน้านี้ก็จะขาดหน่อย
เพราะว่าเขาเอาไปต่อตู้ตู้แห้งสิบบานนะตู้อลูมิเนียมสิบบานนะคะ
ก็ใช้ใช่ครับใช้เยอะ
ก็ก็ใช้รุ่นนี้เนาะ
แล้วก็เนี่ยต่อตัวถังที่มีการวางเครนวางกระบะเพราะว่ามันยาวไง อ่าพอวางเครนมันมันเว้นเว้นเครนไปประมาณเมตรหนึ่งหรือว่าเกือบเกือบเมตรแล้วเนี่ยมันก็ยังเหลือความยาวภายในกระบะที่เอาไว้บรรทุกของได้เยอะพอสมควรนะครับ
แสดงว่าเป็นรุ่นยอดนิยม
ใช่ครับใช่
ช่วงความยาวนี้เนาะ
ใช่ครับ สำหรับงานประเภทนี้เนาะพวกตู้สิบบานพวกกระบะติดเครนอะไรพวกเนี้ย
ใช่ แต่คันนี้ก็รอนานเหมือนกันนะ
เพราะว่าคันนี้อย่างคันนี้ก็เขาเอาไปไปย้ายต้นไม้ใหญ่ไม้ล้อมอะไรพวกนี้เนาะ
ไม่รอ
ครับก็คือต้นไม้มันใหญ่อะมันก็ต้องการกระบะที่ยาวๆหน่อยบรรทุก ต้นไม้ขนาดใหญ่ได้ครับ ไม่เน้นบรรทุกน้ำหนักเยอะแต่เน้นพื้นที่ใช้งาน
พื้นที่
ได้เยอะ โอเคเดี๋ยวไปนั่ง ก็เขาทางอู่เขาก็กำลังปรับพื้นที่ เพื่อให้รองรองรับรถได้มากขึ้นนะครับ
ขยาย เห็นว่าเขาจะรับแบบพ่วงด้วยไม่ใช่หรอ
ฮะ
เห็นเห็นเห็นเจ้าของอู่บอกว่าจะมีการขยายแบบทำสิบล้อทำพ่วงทำอะไรด้วย
ใช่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 ก็ก็ ครับเขาก็จะทำรถพ่วงด้วยอ่า
อันนี้ก็ของเรานะ ของพี่นุกไหม
อันนี้เออใช่ใช่อันนี้ก็คือจากของคิงยนต์นะครับหัว เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบแรงม้ารุ่นใหม่ล่าสุด ที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์เนาะรุ่น
หน้าใหม่
Max Talk ที่กำลังฮิตตอนนี้นะครับสำหรับงานสมบุกสมบันงานวิ่งดิน ลงบ่อดินนะครับ ก็ตัวหกล้อใหญ่ อ่าโอเค
เราเราต้องสอบถามเขาก่อนไหมว่า
ฮะ
ว่ามันจะทันวันที่ยี่สิบสี่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ลูกค้าจะกินหัวอยู่แล้วโอ้
ไป ก็ปรับภูมิทัศน์ เนี่ยทำเป็นแบบว่า
เหมือนคาเฟ่เลย
แหล่งท่องเที่ยวเนาะร้านกาแฟแล้วก็มี สระน้ำ นั่งชิล รอรถไปจิบกาแฟไป
แต่ถ้าแบบว่า รถไม่เสร็จง่ายนี่ก็ไม่ได้แบบชิลนะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกเริ่มแบบไม่ชิลแล้ว
ยังไม่ชิลเท่าไหร่ ฮะ